นำท่านผู้ชมกลับมาที่ตลาดไอยรานะครับ ตลาดผลไม้ที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อชมการถ่ายทอดสดศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกคู่ที่ 3 สองคู่แรกนั้นเราเจอกับอินโดกับฟิลิปปินส์ผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าคู่นี้สุริยันนครหลวงโปรโมชั่นจะอุ่นเครื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมทำศึกใหญ่กับนักชกจากญี่ปุ่นชื่ออิบูกิ ทานากะ ต่อยที่น้ำหนัก 127 ปอนด์
นี่เป็นการพบกับมวยญี่ปุ่นนะครับแชมป์โลกก็เป็นญี่ปุ่นนะครับชินสุเกะยามานากะ วันนี้อุ่นเครื่องกับมวยญี่ปุ่นก่อนครับสำหรับสุริยันอิบุกิทานากะนะครับนักมวยวัย 28 ปีจากโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นครับ ก็เคยเดินทางมาชกที่เมืองไทยแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็เจอกับจิรพันธ์นี่แหละครับ วันนี้มาเจอสุริยัน
ช่วงชกของ ทานากะนั้นสูงยาวทีเดียวนะครับ เราได้ทางกว้างแต่ว่าเตี้ยกว่า
ครับกรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์ประยุทธ์วงศ์ปรเมศนะครับมีมวยไทยการกุศลครับในวันที่ 14 ที่เวทีมวยค่ายสุรานารีนครราชสีมานะครับสยิ่งเจริญการช่างบวกสิทธินายกสมชาติ นายกคอนบุรีใต้คุณสมชาติเดชดอนคุณสากลชัยฉิมพี เชิญแฟนมวยไปพิสูจน์ความมันนะครับไปดูอภิสิทธิ์เข้มมวยไทยใส่กับวันเฉลิมสิทธิ์ซอนอง ยกเพชร
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เกือบล้ม
อ้าวทำท่าจะไปอีกแล้ว ทำท่าจะไปอีกแล้ว
โดนหมัดขวาเข้าไปเกือบล้มทั้งยืนนะครับทานากะ
รูปร่างนี้ได้เปรียบสุริยันเรานะครับธนากะสูง 175 เซนติเมตรครับ สูงยาวมากเลยทีเดียว โอ้ยโดนลำตัวแล้วครับธนากะ
แม่วันนี้มาที่ตลาดอัยรานี่ค่อนข้างจะดุดันครับสองคู่นี่ใช้เวลาแค่3ยก
คู่นี้เอ้าแต่ว่ามาแล้วครับธนากะเดิน ก้มแล้วครับสุริยัน
เจ้าไม้นะครับรายนี้นอกจากเป็นมวยสากลอาชีพแล้วงานอดิเรกเป็นช่างตัดผมครับแม่ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาคุณยายทัศน์ หนักเอ้า
ติดตามนะครับ น้ำหนักหมัดใช้ได้ เริ่มเน้นแล้วครับ
ลูกกระแทกลูกชกนี่แม่นมากครับหมัดหน้าหมัดหลัง
สองคู่ที่ผ่านไป
ดูลีลา
สองคู่ที่ผ่านไปยังไม่ถึงยก3เลยนะครับ
คู่นี้ต้องลุ้นให้ผ่านยกแรกก่อนนะครับ โดนแกว่งไปแล้วเหมือนกันทางด้านธนากะ แต่ด้วยความใหญ่ครับ น่าจะยืนอยู่ได้
ต้องเข้าไม่แบบหลวมๆนะครับเข้าหลวมๆนี่เดี๋ยวโดนสวนโครมเดียว มีโอกาสพังภาพอีกแล้วครับนักมวยคู่ต่อกรอนนี่ครับเจอแล้ว
โอ้ย
วิ่งไปชนหมัด ทานากะ ยับซ้ายแล้วครับ ไม่ดูแล้วน่าจะล้มทั้งยืนครับ
แม่ ต้องระวังครับต้องระวัง
นี่ครับ งนเงนงนเงนอย่างนี้ เดี๋ยวเป็นต้นตาลล้มแหละครับ
แม่แต่ว่า
อ้าว
หัวใจจากบูชิโดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไทยกับญี่ปุ่นสานสัมพันธ์เรื่องของบ้านพี่เมืองน้องนี่ช่วยเหลือกันมาแบบยาวนานเอาโดนซ้าย
โอ้โห
พักชมโฆษณาก่อนครับผ่านยกแรกครับ
ผลงานยกแรกนะครับ ดูนะครับดูว่าโดนหมัดขวา หัวเกือบทิ่มเลยครับ ทานากะ ปั้งเนี่ยครับ เกือบสุดนะครับ ดูช้าๆนะครับ ท่านประธานรองเจ้ากรมนะครับนั่งชมอยู่รวมทั้ง ผู้บริหารของตลาดอัยราแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหม่สะอาด แล้วก็สินค้าดีแน่นอนครับขอบคุณนีเวียฟอร์เมนเนสกาแฟคอนเกตโปรเทค5ดาวปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์ไบ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี
เรียนค้างเอาไว้นะครับสยิ่งเจริญช่างบวกสิทธินายกสมชาติอภิสิทธิ์กับวันเฉลิมยกเพชรสยิ่งเจริญฟาร์มใส่กับป่าปอเปโก้แล้วก็มีเด่นหนองพวงปอเชิดชัยใส่กับ ดังกังวานยักษ์เกียรติเพชรเอกอำนวยสิทธินายกสมชาตินะครับเจอกับเกียรตินิคมวอเพชรพูนท่านนายกคอนบุรีใต้คุณสมชาติเดชดอนแล้วก็ป๋าลอสากลชัยชิพลีจัดให้แฟนๆดูนะครับศุกร์14ที่ค่ายสุรนารีครับ
ดูกันต่อนะครับสุริยันเร่งเครื่องหรือยังครับอาชีพก็ยังมีมากมายนะครับเสือ11ตัวในห้างเชิดชัยบุญญนันท์นะครับน้ำเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณครับคุณคมสันสุพรรณบุรีนะครับรวมไปถึงกอแก้วอะมิโนโปรตีนครับ หลอดไฟ LED นะครับ TNB จิวเจิ้งปุเซิงจิวเจิ้งอีชี่ครับและเชิงเชมอิวครับ
นี่เป็นยกที่สองนะครับ ดูนะจะโดน
เริ่มจะ ตั้งหลักได้แล้วครับคุณชัยทัศน์ ยกแรกนี่มาแบบปีเตอร์เขาเลยครับสูงยาวโยกเยกโยกเยกครับอ้าวครับมีสวนแล้วเจ้าไม้โดนมั่งแล้วครับเจ้าหงอคง
อ้าว ประมาทไม่ได้นะครับปีเตอร์เครามาแล้ว โอ้โหมาในสไตล์
สถานการณ์นั้นหน้าตาแดงกล่ำไปหมดแล้วนะครับ บริเวณแก้มด้านโหนกแก้มด้านขวาครับ น่าจะเป็นหมัดขวาที่โดนเข้าไป
โอ้โห แต่ต้องหัวจิตหัวใจต้องยอมรับนะครับ ธนากาศนี่สู้ครับว่าจะโดนสะสมเยอะเหมือนกันแล้ว
รูปไม่สวยเท่าไหร่คุณสันชัยแต่ว่าหัวใจนี่เกินร้อยครับ
ครับ
ยิ่งกว่า M150 เอาเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ อีก10 วินาทีแม่ยังไม่ใช่เสียงระฆังนะครับ แม่ชกไปสายหัวไปครับนักมวยจากญี่ปุ่น
ก็ถือว่ามีท่าทรหดนะครับ นี่เป็นยกที่สอง โดนเยอะแล้วนะครับ
แม่แฟนๆล้นหลามเลยครับที่ตลาดอัยราวันนี้ จัดแล้วมีความสุขครับผู้บริหารทั้งหลายนั่งยิ้มย่องผ่องใสครับดูครับ จิ้มไปแลกไปสู้นะครับหัวใจเกินร้อยจริงๆ
ภาพช้าครับ ผลงานในยกที่สอง ทางของ สุริยันก็เริ่ม ดีขึ้นนะครับจับทางได้ สังเกตจากหมัดชุดนะครับฮุกซ้ายโชว์สามหมัดติดต่อกันนะครับมีแฟนมวยส่วนหนึ่งครับยังหนาแน่นที่ตลาดผลไม้ไอยาลา ขอบคุณยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตั้งก๋วยจั๊บตราแปลงสีฟันคู่เป็นยาแผนโบราณนะครับผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผลิตภัณฑ์เอว่าบริษัทกอมิสโปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียน พิมพ์เสนน้ำตราโปยเซียนเป็นยาแผนโบราณและทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ
ดูกันต่อนะครับยก3อย่างที่ผมเรียนไว้ครับมาสไตล์ปีเตอร์เขาครับโดนแล้วโยกเยกโยกเยก แต่ว่ายังทนได้ครับนักมวยจากญี่ปุ่นรายนี้ มีสวนมีแลกมีโต้นะครับเอาละครับเจ้าไม้สุริยันต้องตีกันเชียงออกข้างเหมือนกันครับคุณสัญชัย
ต้องเล่นวนรอบๆนะครับเพราะว่าเขามีความทนทรหดครับแล้วหัวใจนี่สู้สไตล์ซามูไรเลยนะครับตัดลำตัวเจ้าไม้ดูบ้างครับมาธนากะ ตอนนี้โยก โอ้โหนี่เข้าวงในไป วงในยังบล็อกได้นะครับทางด้านธนากะ สูงยาวจริงๆครับ โอ้โหขวา แหมออกขวาก็เสียวไส้เหมือนกัน แต่ดูนะครับดูเจ้าไม้ฉกยับครับสุริยัน แหมหมัดยับเนี่ยอันตรายจริงครับเจ็บต่อยแล้วเจ็บสะสมครับ
แม่แฟนมวยบอกตะโกนตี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 ไม่ได้นะครับนี่มวยสากลครับไม่ใช่มวยไทยเจ็ดสีนะครับถ้ามวยไทยเจ็ดสีนั้นตีเข่าได้ครับ
โอ้แล้วเริ่มโดนขวาแล้วนะครับธนากะ ช้าลงครับ เริ่มจะช้าลงแล้วนะครับ สปีดของโดนลำตัวถอยเลยครับ น่าจะเป็นจุดเปราะบางของธนากะที่ชายโครงลำตัวแหละครับ
แหมก็สามารถสู้ได้ถึง3ยกครับมากที่สุดในวันนี้แล้วนะครับธนากะ
เป็นคู่แรกครับที่เห็นยก3
ครับ
ก็เดายากนะครับเรื่องของพลังกำปั้น เราไม่โดนเราก็ไม่รู้เลยครับโดนเข้าไปจุดสำคัญ
เนี่ยครับ
โอ้
สำคัญนี่แม่บางทีบางครั้งทีเดียวอยู่เลยนะครับ อ้าวครับนวดลำตัวชายโครงกระแทกตัดทำลายจังหวะจิ้มลำตัวอีกทีนึงครับ
โดนตัวงอเลยครับ ยกนี้โดนหนักครับ ตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทมายกนี้ถือว่าเป็นยกที่ดีที่สุดของสุริยันแล้วนะครับ
ช้าลงชัดเจนเลยนะครับธนากะตอนนี้ครับโดนลำตัวแล้วหยุด
นวดสีข้างนวดชายโครงอย่างเดียวครับเจ้าไม้นี่ครับสลับขึ้นบนบ้าง
แต่ยัง
แม่ตัวยาวตอนนี้ทอนลงมาให้ทัดให้สั้นเท่ากันแล้วครับ เริ่มจะห่อเริ่มจะย่อลงมาครับ
ดูผิวนะครับแดง ผลงานในยก3นะครับ เราเห็นชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่าสุริยันนั้น มีหมัดซ้ายที่ต่อยตัดลำตัวของธนากะได้ดีนะครับ ชมกันต่อครับเป็นคู่เดียวครับที่มาถึงยกที่ 4 ได้ ข่าวประชาสัมพันธ์นี้นะครับปลัดปรีชาถาวรประสิทธิ์หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของอำเภอกันตังร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกันตังจังหวัด ตรังนะครับจัดมวยการกุศล 7 สิงหาคมนี้ที่สนามเฉลิมพระเกียรติอำเภอกันตังนะครับดูหยกเพชรเพชรเกษมต่อยกับมนขาวชอจันมณีจำปาทองสอสมบูรณ์ต่อยกับ ออสประกรณ์สอ กิ่งรัตน์และนิชาวสุวิทย์ยิมต่อยกับหยกดำเกียรติไพรสนพบกันนะครับที่สนามริมน้ำกันตังวันที่ 7 สิงหาคม
ลุยกันต่อนะครับนวดหนักแล้วครับ ลุยแล้วครับ M150 สนับสนุนหลักนวดลำตัวอย่างเดียวครับ ในห้างเชิดชัยเอื้อมินันเสือ11ตัว อีก 3,000 บาทเฟื่องทองอีก 3,000 บาทมอบให้น็อกไม่น็อกยกนี้ พี่เลิศคุ้มสุพรรณชั้น3งามวงวานอีกต่างหากครับเอามาแล้วมาแล้ว
แต่ มีโอกาสจะจบได้นะครับดูจากอาการของธนากะ
โอ้ย
ลำตัวนี้แย่แล้วนะครับ
จัดหนักแล้วนะครับทางด้านของสุริยันเจ้าไม้มาเป็นชุดแล้วอดีตแชมป์โลกสถาบันหลักด้วย
โดน
โอ้โหดูครับฮุกสั้นๆครับคุณสารชัยแล้วขึ้นบน
จากล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบนนี่โดนหมดแล้วนะครับ ดูแต่ว่า
โอ้อยู่ได้ด้วยใจฮะ
จะทนได้อีกนานเท่าไหร่ครับธนากะ
โอ้โห แม่ สะสมไปเรื่อยแล้วครับสุริยันไม่สนแล้วครับ เดินเบียดเดินบท แม่เนี่ยต้องชมธนากาครับโอ้โห
โอ้โห
เต็มเต็มชายโครงฮะ
แม่หัวใจเกินตัวจริงๆครับนักชกจากแดนประดิบคนนี้
โอ้โห
ไม่น่าจะยืนอยู่ได้นะครับ
โอ้โห เป็นเราเป็นท่านก็ก ล้องชี้ไปแล้วครับโอ้ยดูครับ
แม่นี่
เปี้ยงเข้าไป
จะว่าไปแล้วนี่ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะเกิดความสงสารธนากะแล้วนะครับนี่ครับ
โอ้โห
ไม่ไหวครับไม่ไหวแล้วครับ
อาจารย์ประยุทธ์วงศ์ปรเมศดูอาการแล้วไม่ตอบโต้ครับ
เรียบร้อยครับ
ขวางทันทีครับ
แต่ก็ทนจนถึงที่สุดแล้วนะครับยังมีรอยยิ้มจากธนากะครับขณะถูกจับแพ้ จบยก 4 ครับ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ คู่ 3 ของการถ่ายทอดสดศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกเพื่อกองทุนกรมข่าวทหารอากาศ สดจากตลาดอัยรา เป็นตลาดผลไม้ที่ ใหญ่ทันสมัย มากครับอยู่ในเขตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี จัดมาเพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับ บุตรหลานของ กรมข่าวทหารอากาศนะครับ นี่เป็นคู่ 3เป็นคู่เดียวครับที่ต่อยกันได้ ตั้งแต่ยก 1 ถึงยก 4 เป็นไปด้วยความสนุกและก็ต้องยอมรับนะครับว่าธนากาศนักสู้แดนสมุไรคนนี้ อึดพอสมควรครับจนกระทั่งกรรมการดูว่าจะเกิดอันตรายกับนักมวยแล้วเข้าไปเบรกเอาไว้ ยุติการชกเมื่อ กลางยกที่ 4 ครับ นี่โดนยำแล้วนะครับภาษาบ้านๆเรียกว่า สุริยันนั้น ยำธนากะแล้วครับ พักชมโฆษณาอีกครั้ง
ท่านผู้ชมครับในนามของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับมวยก็รอจ่อคิวชิงแชมป์โลกทั้งนั้นเลยจะเป็นนวพลนะครับนครหลวงโปรโมชั่นหรือแม้กระทั่งศรีสะเกษนะครับนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็วันนี้นะครับสุริยันนะครับนครหลวงโปรโมชั่น ชนะในยกที่4นะครับด้วยเวลา2นาทีพอดีเลยนะครับยก4โดยชนะนักมวยชาวญี่ปุ่น